สวัสดีครับ สวัสดีคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีนักลงทุนทุกท่านครับ เจอกับเราอีกเช่นเคยครับ บลูบอลเด็ด Channel ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮะ แนวทางวันนี้ครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ห้า คู่ครับ จะมีคู่ไหนน่าลุ้นน่าเชียร์บ้าง ก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากัน ฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้ เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยนะครับและอีกหนึ่งแพลตฟอร์มของเราครับผม แอดไลน์ที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า ครับ แอดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะฮะ เราจะมีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับ แอดเข้ามานะฮะที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าครับ คู่แรก วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส สลาเวียปาร์คจากเช็กเปิดสนามฟอร์ทูน่าอารีนารับกันมาเยือนโบโดกิมจากนอร์เวย์ฮะเวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลสลาเวียปาร์คต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob นะฮะ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน ผลโหวตรวม ให้สลาเวียปาร์คเจ้าบ้านมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างโบโดกิม มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เราไปเช็คฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านสลาเวียปาร์คครับ ชนะคาวีน่า สามหนึ่ง นะฮะ เกมเย่าเช็คลีกาต่อ สอง ลูกจบเจ้า ชนะมาลาด้าโบเลสลาฟ สามหนึ่ง ฮะ เกมเยือนฟุตบอลเช็คลีกาต่อ ศูนย์ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ได้ครึ่งครับ ชนะปาดูบิเซ่ สามหนึ่ง ฮะ เกมเย่าเช็คลีกาต่อ สองจุดห้า เสียนะฮะ เสมอยาบโลเนต หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมเยือนเช็คลีกาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ และชนะเทปลิเซ่สามประตูต่อศูนย์ครับ เกมเย่าเช็คลีกาต่อ สองจุดสองห้า กินเต็ม ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังผู้มาเยือนอย่างโบโดกิมฮะ ชนะคิดเตียนซุน เจ็ดหนึ่ง ฮะ เกมเย่านอร์เวย์อิลิตเซเลียนต่อ สองจุดสองห้า กินเต็ม ชนะซานเดฟยอฟ สองหนึ่ง นะฮะ เกมเยือน ต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครึ่งครับ แพ้สตวมการ์ด หนึ่งประตูต่อสอง ครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รองปอปอเสียนะฮะ ชนะสตวมการ์ด ห้าศูนย์ ครับ เกมเย่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกต่อ หนึ่งจุดสองห้า กินเต็ม และชนะสตอมกอตเซต ห้าประตูต่อศูนย์ ฮะ เกมเยือนนอร์เวย์อิลิตเซเลียนต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็มครับ การพบกันของคู่นี้ฮะ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ นี่จะเป็นการเจอกัน ครั้งแรกอย่างเป็นทางการในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ฮะ สลาเวียปาร์คได้กลับมาลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสอีกครั้งเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปี หลังจากคว้าแชมป์ลีกเช็คฤดูกาลที่ผ่านมา ขณะที่โบโดกิมฮะทีมดังจากนอร์เวย์ก็ได้มาโชว์ฝีเท้าในเวที ยู ซี แอล เป็นครั้งแรกหลังจากเอาชนะสตอมการ์ดในรอบเพย์ออฟ คู่นี้ถือว่าสูสีฮะด้วยชื่อชั้นและมาตรฐานทีมที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน โอกาสที่เกมจะแบ่งแต้มก็เป็นไปได้สูง แต่ถ้าจะมีผู้ชนะ ยังเชื่อว่าสลาเวียปาร์คซึ่งได้เปรียบในฐานะเจ้าถิ่นมีโอกาสมากกว่าเล็กน้อยที่จะได้ฉลอง สาม แต้มต่อหน้าแฟนบอลของตัวเอง ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ สลาเวียปาร์คเปิดบ้านเอาชนะโบโดกิมไป สาม ประตูต่อ สอง ฮะ อัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สามจุดศูนย์ วางสูงไปเลยครับ คู่ที่ สอง วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเจ้าบ้านเปิดสนามโยฮันครัมอารีนารับการมาเยือนอินเตอร์มิลานฮะ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสองตามเวลาในประเทศไทยราคาบอลอินเตอร์มิลานต่อ ศูนย์จุดห้า ใครจะชนะคู่นี้อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตรวม สองหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบ คนให้เจ้าบ้านอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ฮะ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ด้านผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์มิลานมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เราย้อนกลับไปดูผลงาน สาม เกมหลังในลีกของคู่นี้กันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ ชนะสโวมา สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะฮะ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ดัตต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็ม เสมอโฟเลนดัม หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ดัตต่อ หนึ่งจุดห้า เสียนะฮะ ชนะเฮลาเคิร์ดมา สองศูนย์ ครับ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ดัตต่อ สอง ลูกจบเจ้า ด้านฟอร์ม สาม เกมหลังของอินเตอร์มิลานฮะ แพ้ยูเวนตุสมา สาม ประตูต่อ สี่ ครับ เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาบอลราคาเสมอเสียนะฮะ แพ้อูดิเนเซ่ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ เกมเหย้าฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ หนึ่งจุดห้า เสียครับ ชนะโตริโนมา ห้า ประตูต่อ ศูนย์ ฮะ เกมเหย้าฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็มฮะ สถิติ head to head การพบกันของคู่นี้ครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนาปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นู่นเลยฮะ ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหละครับ เป็นทางด้านครับอาแจ็กเอาชนะอินเตอร์ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมยังไม่แพ้ใครในช่วงออกสตาร์ท ห้า นัดแรกชนะ สาม เสมอ สอง หลังอันดับ สาม ของศึก เอดิวิซีลีกฮอลแลนด์ในขณะนี้ฮะ ส่วนอินเตอร์มิลานซึ่งมีดีกรีเป็นรองแชมป์รายการนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ฟอร์มหลุดแพ้มา สอง นัดรวดในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลี หากเทียบฟอร์มช่วงหลังต้องยกให้อาแจ็กที่ดูเหนียวแน่นกว่า แต่ว่าเกมนี้พวกเขาต้องเจอกับคู่แข่งอย่างอินเตอร์มิลานซึ่งเป็นงานหินกว่าหลายนัดที่ผ่านมาแน่นอน ซึ่งถ้าวัดกันด้วยเรื่องชื่อชั้นและประสบการณ์แล้ว ทัพนักเตะงูใหญ่น่าจะดูดีกว่านิดๆฮะ ดังนั้นเชื่อว่าพวกเขาน่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งแต้มติดมือในเกมนี้ แต่สมมุติว่านะฮะ ถ้าเกมรุกจบสกอร์ได้คมๆ เกมรับไม่พลาดเองง่ายๆ ก็มีโอกาสที่จะกระชากสามแต้มกลับบ้านได้ด้วยเลยฮะ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ อาแจ็กเปิดบ้านยันเสมออินเตอร์มิลานไป สอง ประตูต่อ สอง ครับ กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสูงไปเลยฮะ คู่ที่ สาม วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดแรก บาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านเปิดสนามอัลลิอันซ์อารีนารับการมาเยือน สิงโตน้ำเงินครามเชลซีฮะ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสองตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลบาเยิร์นมิวนิกต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob นะฮะ ผลโหวตรวมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หกหมื่นสามร้อยสามสิบสี่ คนให้เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ฮะ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนผู้มาเยือนอย่างเชลซี มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ เราไปดูฟอร์มการเล่น สี่ นัดล่าสุดของคู่นี้ในลีกกันนะฮะ ว่ามีผลได้เสียเป็นยังไงบ้าง ขอเริ่มที่ทางบาเยิร์นมิวนิกฮะ ชนะฮัมบูร์ก ห้า ประตูต่อ ศูนย์ ครับ ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ชนะเอาส์บวก สามสอง ฮะ เกมเยือนฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ชนะไวบาเดน สาม ประตูต่อ สอง ครับ เกมเยือนเดเบโพคาว และชนะแอร์แบร์ไลซิก หก ประตูต่อ ศูนย์ ฮะ เกมฟุตบอลบุนเดสลีกานะฮะ ด้านฟอร์ม สี่ เกมหลังของเชลซีครับ เสมอเบรนท์ฟอร์ด สองสอง ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ชนะฟูลแลม สองศูนย์ ฮะ เกมเหย้า ชนะเวสต์แฮม ห้า ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และเสมอคริสตัลพาเลซ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ครับ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สถิติการพบกัน ห้า ครั้งหลังสุดของคู่นี้ครับ บาเยิร์นมิวนิกครับชนะเชลซีไป สาม นัด เสมอกันในเวลา สอง นัด ส่วนเชลซีไม่สามารถเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกได้เลยแม้แต่นัดเดียวครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ บาเยิร์นมิวนิกออกสตาร์ทศึกบุนเดสลีกาได้อย่างร้อนแรง นั่งแท่นจ่าฝูงด้วยผลงานคว้าชัย สาม นัดรวดเก็บ เก้า แต้มเต็ม ขณะที่ผู้มาเยือนอย่างเชลซีฟอร์มยังไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่ โดยเกมล่าสุดพลาดท่าช่วงทดเวลาบาดเจ็บบุกไปทำได้แค่เสมอเบรนท์ฟอร์ด สอง ประตูต่อ สอง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา คู่นี้ถือว่าเป็นการเจอกันระหว่างสองสโมสรยักษ์ใหญ่ซึ่งไม่มีใครยอมใครง่ายๆแน่นอนฮะ อย่างไรก็ตามถ้าวัดกันตอนนี้ยอมรับว่าบาเยิร์นมิวนิกอยู่ในฟอร์มที่ดีและลงตัวมากกว่า เมื่อบวกกับการได้เล่นในบ้านสุดท้ายเชื่อว่าขุนพลเสือใต้มีโอกาสสูงที่จะได้ฉลอง สาม แต้มเต็มในเกมคืนนี้ครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านทุบเชลซีไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ ฮะ กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสูงไปเลยครับ คู่ที่ สี่ วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส ลิเวอร์พูลครับเจ้าบ้านเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนแอตเลติโกมาดริดจากสเปนฮะ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสอง ราคาบอลลิเวอร์พูลต่อ หนึ่งจุดศูนย์ ลบห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์ ฟอร์ดม็อบ ผลโหวตนะฮะ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่สิบ คน ให้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างแอตมาดริดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ฮะ ผลงาน สี่ เกมหลังสุดที่ผ่านมาของคู่นี้และผลได้เสียครับ เริ่มที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะฮะ ชนะเบอร์ลี่มา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ หนึ่งจุดห้า เสียครับ ชนะอาร์เซนอลมา หนึ่งศูนย์ ฮะ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ ศูนย์จุดสองห้า กินเต็ม ชนะนิวคาสเซิลมา สาม ประตูต่อ สอง ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ ศูนย์จุดสองห้า กินเต็ม ชนะบอร์นมัธ สี่สอง ฮะ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็มครับ ด้านฟอร์มผู้มาเยือนอย่างแอตเลติโกมาดริดนะฮะ ชนะบียาร์เรอัล สองศูนย์ ครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลีกาสเปนต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็มฮะ เสมออาราเบส หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมเยือนลาลีกาสเปนต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ เสมอเอลเช่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ฮะ เกมเหย้าลาลีกาสเปนต่อ หนึ่งจุดห้า เสียครับ และแพ้เอสปันยอน หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ เกมเยือนฟุตบอลลาลีกาสเปนต่อ หนึ่ง ลูกเสียนะฮะ สถิติ head to head ที่เคยพบกันของคู่นี้ ห้า เกมหลังสุดฮะ ลิเวอร์พูลชนะแอตเลติโกมาดริดไป สอง นัด เสมอกันในเวลา หนึ่ง นัด ด้านผู้มาเยือนอย่างแอตมาดริดก็ชนะลิเวอร์พูลได้ สอง นัดเช่นกันครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ ฟอร์มการเล่นล่าสุดนัดที่แล้วของลิเวอร์พูลครับต้องลุ้นกันตัวโก่งกว่าจะได้ประตูชัยเหนือเบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ จากจุดโทษของโมเมดซาลาห์ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ และช่วยให้ทีมหงแดงคว้าชัย สี่ นัดรวดเก็บ สิบสอง คะแนนเต็ม ครองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่ในเวลานี้ ขณะที่แอตมาดริดครับออกสตาร์ทฤดูกาลไม่ค่อยเปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่เก็บได้แค่ ห้า แต้มจาก สี่ นัดแรกของฤดูกาลเท่านั้น แน่นอนว่าหากเทียบฟอร์มณเวลานี้ลิเวอร์พูลดูดีกว่าชัดเจน ถึงแม้บางนัดอาจจะต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยก็ตาม แต่ก็สามารถเอาตัวรอดได้ตลอดครับ ซึ่งการเจอกับแอตมาดริดถือว่าเป็นงานหนักอีกครั้งของทัพหงแดง แต่ยังเชื่อว่าด้วยศักยภาพทีมที่แข็งแกร่งและความได้เปรียบในฐานะเจ้าถิ่นน่าจะทำให้บรรดาสาวกเดอะค็อปได้ฉลอง สาม แต้มกับสนั่นแอนฟิลด์ในเกมนี้ฮะ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านตบแอตมาดริดไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับวางสกอร์ต่ำฮะ คู่ที่ ห้า ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส ปารีสแซงต์แชร์แมงจากฝรั่งเศส เจ้าบ้านเปิดสนามพาร์คเดอแพลงรับการมาเยือนอตาลันตาจากอิตาลีฮะ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสองราคาบอลเปแอสเชต่อ หนึ่งจุดสองห้า ลบห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์ Ford Mob คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตรวมนะฮะ สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสาม คนให้เจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์แมงมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้านผู้มาเยือนอย่างอตาลันตามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ เราไปเช็คฟอร์ม สี่ เกมหลังสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ชนะลอง สองศูนย์ ครับ เกมเหย้าต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็ม ชนะตูลูส หก ประตูต่อ สาม ครับ เกมเยือนต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็ม ชนะอองเช่ หนึ่งศูนย์ ฮะ ต่อ สองจุดเจ็ดห้า เสียนะครับ และชนะน้อง หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ เกมเยือนฟุตบอลลีกเอิงต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียครับ ฟอร์ม สี่ เกมหลังผู้มาเยือนอย่างอตาลันตานะฮะ ชนะเลเช่ สี่หนึ่ง ครับ เกมเหย้าฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ หนึ่งจุดสองห้า กินเต็ม เสมอปาม่า หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมเยือนต่อ ศูนย์จุดห้า เสียนะครับ เสมอปิซ่า หนึ่งหนึ่ง ครับ เกมเหย้าฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครับ และแพ้ยูเวนตุส หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ เกมเหย้าบอลราคาเสมอเสียนะครับ สถิติ Head to Head การพบกันของคู่นี้ฮะ คู่นี้เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวนะครับ เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในรายการ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ไฟนอลสเตจ เป็นทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับ บุกไปตบอตาลันตาถึงถิ่น สอง ประตูต่อ หนึ่ง ฮะ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงเตรียมลงสนามพร้อมกับดีกรีแชมป์เก่ารายการนี้จากฤดูกาลที่แล้ว พ่วงด้วยแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพที่ชนะสเปอร์ในการดวลจุดโทษที่ผ่านมานี่เอง ขณะที่อตาลันตาได้ตั๋วมาลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฐานะทีมอันดับ สาม ของศึกกันโชเซเรียอิตาลีเมื่อซีซั่นก่อน เกมนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงเหนือกว่าแทบทุกอย่าง ตัวผู้เล่นแกนหลักจากฤดูกาลที่แล้วก็ยังอยู่กันครบ ยกเว้นแต่นายทวารจอมหนึบอย่างจานลูจิดอนมาดุมน่าเพียงรายเดียวที่ย้ายไปเฝ้าเสาให้กับแมนซิตี้ ส่วนขุมกำลังที่เหลือครับยังปึงปังทุกตำแหน่งฮะ ซึ่งดูแล้วเกมนี้กุนซือหลุยส์เอนริเก้คงไม่พลาดพาทีมเปิดบ้านเก็บสามแต้มได้สำเร็จแน่นอนฮะ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงฟอร์มโหดตบอตาลันตาไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สามจุดศูนย์ ครับวางสูงไปเลยฮะ โอเคนะครับ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมาให้ ห้า คู่นะครับ เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสทั้ง ห้า คู่เลยฮะ ผมพรีวิวคู่ไหนไปบ้างและลงสกอร์เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยฮะ คู่แรกสลาเวียปาร์คครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนโบโดกิม เกมนี้เจ้าบ้านสลาเวียปาร์คต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมให้เจ้าบ้านสลาเวียปาร์คชนะโบโดกิมไป สาม ประตูต่อ สอง ครับ กำแพงอยู่ที่ สามจุดศูนย์ วางสูงนะฮะ คู่ที่สอง อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเปิดบ้านรับการมาเยือนอินเตอร์มิลาน เกมนี้ผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์ต่อ ศูนย์จุดห้า ผมให้เสมอกันในเวลา สอง ประตูต่อ สอง ครับ กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสูงนะฮะ คู่ที่สาม บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านรับการมาเยือนเชลซีฮะ เกมนี้เจ้าบ้านบาเยิร์นต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบห้า นะครับ ผมให้บาเยิร์นมิวนิกชนะเชลซีไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสูงฮะ คู่ที่สี่ ลิเวอร์พูลครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนแอตเลติโกมาดริด เกมนี้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลต่อ หนึ่ง ลูกลบห้า นะครับ ผมให้ลิเวอร์พูลชนะแอตมาดริดไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสกอร์ต่ำฮะ และคู่ที่ห้าครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านรับการมาเยือนอตาลันตา เกมนี้เจ้าบ้านปารีสต่อ หนึ่งจุดสองห้า ลบห้า ผมให้ปารีสแซงต์แชร์แมงชนะอตาลันตาไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สามจุดศูนย์ ครับ วางสูงนะฮะสถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับผม แอดไลน์เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราที่ แอท บี โอ โอ เจ็ดแปดเก้า ครับผม แอดกันเข้ามาเยอะๆนะฮะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ โชคดีแล้วกัน